พระร่วงหลังรางปืน สุดยอดหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีพระยอดขุนพล กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปราง โบราณสถานที่อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย มีพุทธศิลปะแบบขอมหรือลพบุรี เอกลักษณ์คือด้านหลังมีร่องกดลงไปเป็นแนวยาวตลอดองค์พระ เป็นรอยรางคล้ายรางปืนใหญ่โบราณ บางองค์พบเม็ดกลมใหญ่คล้ายลูกปืนด้วย ซึ่งนักนิยมสะสมพระเครื่องในสมัยก่อน มักเรียกกันว่า หลังกาบหมาก หรือหลังร่องกาบหมาก ต่อมาได้ปรากฏพุทธคุณทางแคล้วคลาดในเรื่องปืนอีก ทั้งร่องกาบหมากด้านหลังนั้นมีลักษณะคล้ายร่องปืนแก๊ป จึงขนานนามใหม่ว่า พระร่วงหลังรางปืนมาจนถึงปัจจุบัน จริงๆ แล้วเป็นการนำไม้มากดก่อนโลหะแข็งตัว เพื่อให้ด้านหน้าติดเต็ม จึงเป็นเอกลักษณ์คือให้ดูรอยเสี้ยนไม้ทางด้านหลังอีกอย่างหนึ่ง พระร่วงหลังรางปืนมีความสูงประมาณ แปด เซนติเมตร กว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร พุทธลักษณะองค์พระประทับยืน แสดงปางประธานพรอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ยอดซุ้มเป็นลายกระหนกแบบซุ้มกระจังเรือนแก้ว ปรากฏทั้งชินตะกัว ถ้าแก่ตะกั่วจะเรียกตะกั่วสนิมแดง ซึ่งหากมีรอยระเบิดจะปะทุจากในเนื้อออกด้านนอก ถ้าเป็นของปลอมมักใช้น้ำกรดกัดทำให้ปริจากนอกเข้าด้านใน และเนื่องจากเป็นพระที่ผ่านกาลเวลายาวนาน เมื่อส่องดูจะมีทั้งสนิมแดงและสนิมมันปู มีไขขาวแทรกจับเกาะแน่นแกะไม่ออก ส่วนของปลอมใช้ของแหลมทิ่มเบาๆจะหลุดออก พระร่วงหลังรางปืนมีพุทธลักษณะคล้ายคลึงกับพระร่วงหลังลายผ้าลพบุรี ด้านหลัง พระร่วงหลังลายผ้าเป็นผ้ากระสอบกดแทนที่จะใช้แท่งไม้ เท่าที่พบมีพิมพ์ใหญ่ฐานสูงและตัดฐาน ส่วนพิมพ์เล็กพบน้อยมาก ส่วนใหญ่จะสร้างล้อขึ้นภายหลัง วิธีการดูพระร่วงหลังรางปืนนั้นควรมีความรู้เรื่องศิลปะขอมหรือเขมร เพราะองค์พระแต่งองค์ทรงเครื่องตามหลักเทวราชา พื้นผนังมีการจำหลักลวดลายงดงามมาก เพราะเป็นพระชั้นสูงเยี่ยงกษัตริย์ ฝ่าพระหัตถ์ขวายกขึ้นแสดงพางประธานพรอยู่ในระดับเหนือพระอุระ ในองค์ที่สมบูรณ์เมื่อใช้กล้องส่องดู จะเห็นติ่งแซมบริเวณโคนพระอนามิกา หรือนิ้วนาง แต่บางองค์สนิมเกาะอาจมองไม่ถนัด ส่วนพระกรด้านซ้ายปล่อยทิ้งยาวแนบลำพระองค์ สิ่งสำคัญคือเส้นนิ้วพระหัตถ์จะทาบลงเป็นเส้นตรงทับชายจีวร จนมองดูเป็นเส้นเดียวกัน สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือฝ่าพระบาทด้านขวาขององค์พระจะกางออกและแผ่กว้าง ส่วนฝ่าพระบาทด้านซ้ายจะงุ้มงอและจิกลง บางทีเวลาพบจะเห็นฝ่าพระบาทชำรุดหรือมีรอยซ่อม ให้สำเนียกไว้ว่าอาจปลอม เพราะเคล็ดลับสำคัญของการดูพระแท้คือ ถ้าจุดสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์มีรอยซ่อม ต้องระวังไว้ให้ดีครับ ถ้าเป็นพระกรุเก่าที่แท้จริงแล้ววรรณะของสนิมที่ฝังตัวติดอยู่ในเนื้อตะกั่วนั้นจะมีสีสันที่แตกต่างกันมีทั้งสีแดงอ่อนสีแดงเข้มแดงอมม่วงสีแดงส้มรวมถึงสนิมแดงที่เรียกว่าสนิมมันปูขึ้นอยู่กับแร่โลหะต่างชนิดที่ผสมเนื้อพระที่แท้จริงของตะกั่วได้เปลี่ยนสภาพปรากฏเป็นเนื้อตะกั่วผสมสนิมสีแดงตั้งแต่ผิวชั้นบนสุดฝังลึกถึงแกนกลางของเนื้อชั้นในสุด เรียกว่ายิ่งลึกสนิมยิ่งแดงก็ว่าได้ไม่ใช่เกาะเพียงแค่ผิวภายนอกเท่านั้น และที่สำคัญพื้นผิวสนิมมักจะแตกระแหงเป็นเส้นเล็กๆคล้ายใยแมงมุมคือจะแตกไปในทิศทางต่างๆกันสลับซับซ้อนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสนิมแดงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาและจากสภาวะอากาศภายในกรุ ลักษณะพิเศษอีกประการคือพระร่วงหลังรางปืนจะมีไขมากกว่าพระร่วงกรุอื่นๆส่วนด้านพุทธคุณพระร่วงหลังรางปืนมีพุทธคุณสูงส่งครบครันทั้งอำนาจบารมีแคล้วคลาด โภคทรัพย์ เมตตามหานิยมและคงประพันชาตรีอีกทั้งป้องกันไฟไหม้ได้ด้วยจนมีคำกล่าวกันว่าถ้าแขวนพระร่วงหลังรางปืนจะไม่มีการตายโหงอย่างเด็ดขาดครับผม